สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนนะครับซึ่งมีข่าวดีสองข่าวเลยนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับในตำแหน่งปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ตอนนี้กำลังหากันวุ่นเลยนะครับว่าใครจะมายืนจับคู่กับฮาร์รี่ แม็กไกวร์ในฤดูกาลหน้าซึ่งข่าวล่าสุดมาจากทางสื่อของสเปนนะครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาเข้าขั้นตอนสุดท้ายในการที่จะปิดดีลตอเรสซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมาก โดยผีนะฮะใกล้จะปิดดีลตอเรส โดยแหล่งข่าวที่มาก็คือนักข่าวระดับสูงของสเปนนะครับรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบียาร์เรอัล ตกลงขั้นตอนสุดท้ายได้แล้วนะครับในการที่จะปิดดีลตอเรสนักเตะในตำแหน่งประกันหลัง ของทีมชาติสเปนและบียาร์เรอัลนะครับ โดยเบื้องต้นนั้นนะครับคาดว่าค่าตัวของตอเรสจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งเรทราคานี้ก็แพงขึ้นตามลำดับเนื่องจากฟอร์มการเล่นของตอเรสนี้ก็ได้ติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ค่าตัวเนี่ยพุ่งขึ้นตามลำดับโดยณตอนนี้ครับเฟอร์รานตอเรสก็มีใจมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการชูเสื้อและก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแต่แหล่งข่าวบอกว่าใกล้ที่จะปิดดีลเต็มที่นะฮะก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะปิดดีลในลักษณะแบบไหนนะครับแต่สื่อจากสเปนนะครับรายงานมาซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเลยนะครับ ก็รายงานมาบอกคืบหน้าไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยินดีด้วยกับ ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะได้ตัวตอเรสเข้าสู่ทีมในไม่ช้านี้นะครับ ส่วนข่าวดีที่สองนะครับนั่นก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มเอนิสัน คาวานี่ต่อสัญญาแมนยูเพิ่มเติมอีกหนึ่งปี เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มนะฮะเอนิสัน คาวานี่ยอดหัวหอกชาวอุรุกวัยยินดีที่จะขยายสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมฟันธงน่าจะได้บทสรุปในเร็วนี้โดยคาดการณ์กันว่าจะเซ็นกันอีกเพิ่มหนึ่งปี ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวสายวงในลูกหนังโลกนะครับซึ่งวลีเด็ดก็คือเฮียวีโกนะฮะแล้วก็เป็น นักข่าวที่มีความแม่นยำในการซื้อขายนักเตะ ก็ออกมายืนยันนะครับว่าเอนิสัน คาวานี่กองหน้าประสบการณ์สูงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกพร้อมที่จะเปิดฉากเจรจากับต้นสังกัดเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปโดยล่าสุดนะครับคาดการณ์กันว่าน่าจะเซ็นเพิ่มอีกหนึ่งปี เพราะโอเลกุนนาร์โซชาน่าจะเกลี้ยกล่อมได้นะครับ โดยคาวานี่นะครับเข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงแบบไร้ค่าตัวด้วยสัญญาหนึ่งปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งการทำงานนี้อย่างน่าประทับใจในโอกาสนี้โดยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ไปทุกรายการรวมแล้ว สามสิบสาม นัดนะครับทำได้ สิบสอง ประตูซึ่งรวมถึง สอง ลูกในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่เปิดบ้านยำใหญ่ใส่ อาร์ เอส โรม่า หกสอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะครับว่าคาวานี่นั้นเตรียมที่จะอำลาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อกลับไปค้าแข้งในทวีปอเมริกาใต้ขณะที่กุนซือโอเลกุนนาร์โซชาก็ยืนยันนะครับตนและสโมสรเนี่ยจะเกลี้ยกล่อมให้อดีตดาวยิงของทีมนาโปลีอยู่ช่วยทีมต่อไปและก็ทำได้สำเร็จนะครับ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกก็รายงานมาว่าคาวานี่ได้เปลี่ยนใจเรียบร้อยแล้วโดยยินดีที่จะหยุดช่วยปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดโรมาโน่ก็ร่วมคอนเฟิร์มนะครับว่าหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยในวัย สามสิบห้า ปีพร้อมเปิดโต๊ะคุยเรื่องสัญญากับต้นสังกัดและมีแนวโน้มที่จะได้บทสรุปเร็วนี้ก็คือการเซ็นเพิ่มอีกหนึ่งปี ตอนนี้คาวานี่นะครับพร้อมที่จะคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์คอนเฟิร์มส่วนโซชามีส่วนในการผลักดันและแมนเชสเตอร์ก็มีความมั่นใจตอนนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับแต่คาดการณ์กันว่าคาวานี่จะตอบรับข้อเสนออย่างแน่นอนโรมาโนอัปเดตข่าวของคาวานี่ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับ นี่คือข่าวดีเด้งที่สองแหละครับโอ้ยคือมีแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือจะเป็นแมนยูโอบลักย้ำสนลุยพรีเมียร์ลีก แฟนผีรอลุ้นนะครับทำเอาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ตาลุกแววเลยทีเดียวเพราะล่าสุดยานส์โอบลักในทวารแอตเลติโกมาดริดย้ำเองนะครับมีความสนใจที่จะย้ายมาเล่นกับเวทีพรีเมียร์ลีกพร้อมวัวตนเอาตัวรอดได้อย่างสบายๆแม้ว่าจะเล่นในลีกไหนก็ตาม ยานโอบลักนะครับผู้รักษาประตูจอมหนึบของแอตเลติโกมาดริดสโมสรดังในศึกเวทีลาลีกาสเปนไม่ติดโอกาสในการย้ายไปโชว์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยยอมรับว่าลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเต็มไปด้วยสโมสรที่แข็งแกร่งและน่าหลงใหลอย่างมาก ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับยานโอบลักได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกคนหนึ่งในยุคปัจจุบันโดยมีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์และเชลซีมาเป็นระยะระยะปัจจุบันเจ้าตัวมีสัญญากับตราหมีถึงปี สองพันยี่สิบสาม และเชื่อว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท โดยพรีเมียร์ลีกมีทีมที่แข็งแกร่งมากมายซึ่งบางทีน่าจะเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะนายประตูทีมชาติสโลเวเนียในวัย ยี่สิบแปด ปีกล่าว ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วและท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่โค้ชต้องการจากตัวคนดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องเชื่อฟังเขา คุณคือหนึ่งใน สิบเอ็ด ผู้เล่นในสนามดังนั้นคุณต้องทำในสิ่งที่เขาร้องขอผู้เล่นทุกคนในสนามต้องคิดแบบนั้นมันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกลีกอิตาลีลีกสเปนคุณจะต้องทำในสิ่งที่โค้ชร้องขอจากคุณผมไม่รู้ว่าอนาคตเป็นเช่นไรแต่ผมมั่นใจว่าผมสามารถเล่นได้ดีและไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามตอนนี้ผมอยู่ที่สเปนมาได้เจ็ดปีแล้วรอดูกันต่อไปแล้วกันผมยังหนุ่มอย่างนั้นแม้อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วก็ตามแต่ผมก็ยังลงเล่นได้อีกหลายปีอย่างแน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะผมหวังว่าผมจะไม่เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานส่วนเรื่องอนาคตก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ยานออบลักนะครับย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ โดยลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดเป็นสิ้น สองร้อยเก้าสิบแปด นัดแล้วนะครับ มาแล้วไมเคิลโอเว่นเบอร์เบอร์ตอฟทำนายผลคู่แมนยูลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือด จะแม่นไหมนะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นและดีเมทาเบอร์เบอร์ตอฟทำนายผลการแข่งขันคู่ระหว่างศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีก ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดแดงเดือดในวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมนี้ ล่าสุดไมเคิลโอเว่นนะครับและดิมิทาเบอร์บาตอฟออกมาทำนายผลการแข่งขันคู่นี้โดยไมเคิลโอเว่นเขามองว่าเป็นเกมที่สูสีและจะจบลงด้วยเสมอกันขณะที่เบอร์บาตอฟมองว่าแมนเชสเตอร์น่าจะเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้แบบขาดลอยเลยครับ ดิมิทาเบอร์บาตอฟกล่าวว่าแมนเชสเตอร์จะพบกับลิเวอร์พูลเกมนี้ผมไม่ได้ลงเล่นนะดังนั้นมันจึงไม่มีการยิงแฮตทริกอย่างแน่นอน แล้วเขาก็หัวเราะฮ่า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 ผมล้อเล่นนะผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับยูไนเต็ดที่จะดวลกับลิเวอร์พูลณตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะมีผลงานที่ดีในระยะหลังๆก็ตามยูไนเต็ดมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและมีอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลผมคิดว่าแมนเชสเตอร์จะชนะลิเวอร์พูลและหยุดแมนซิตี้ไม่ให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้และยังเพิ่มแรงกดดันให้กับความหวังลิเวอร์พูลสำหรับการลุ้นท็อปโฟร์อีกด้วย โดยเบอร์บาตอฟนะครับทำนายผลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอาชนะลิเวอร์พูลไปสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านไมเคิลเว่นกล่าวว่าทั้งสองทีมเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่แอนฟิลด์เมื่อต้นฤดูกาลและยูไนเต็ดก็มาชนะ สามสอง ในเอฟเอคัพดังนั้นผมเชื่อว่ามันจะเป็นแมตช์ที่สูสีกันอีกครั้งเกมเยือนของยูไนเต็ดเล่นได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้แต่ฟอร์มในบ้านของพวกเขาค่อนข้างย่ำแย่ ผมคิดว่ายูไนเต็ดจะเปิดพื้นที่ให้ลิเวอร์พูลได้เล่นเพื่อหวังที่จะรอสวนกลับผมคิดว่ามันน่าจะได้ผลประมาณหนึ่งนะแต่มันยากที่จะเล่นแบบนี้กับลิเวอร์พูลตลอด เก้าสิบ นาทีด้วยเหตุผลนี้ผมที่คิดว่าทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และแฟนๆเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับศึกแดงเดือดในวันที่สองพฤษภาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือสี่ทุ่มครึ่ง